มากินต้มก๋วยจั๊บกับแม่เพ็ญนะจ้าพี่น้อง ต้มก๋วยจั๊บยวนจ้า ใส่ลูกชิ้น ใส่ หมูเด้งจ้ะ มาจ้ะมา กินกับแม่เพ็ญแซ่บๆจ้า มาเด้อจ้าเด้อ
หมดแล้ว
สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินต้มก๋วยจั๊บกับแม่เพ็ญนะจ้า ต้มก๋วยจั๊บยวนจ้า ผักก็มี ผักสาระเนสาระเน มาจ้ะมา มากินกับแม่เพ็ญแซ่บๆจ้า ต้มก๋วยจั๊บปอต้มฮ้อนตอนนี้ อากาศก็ฮ้อน ต้มก๋วยจั๊บก็ฮ้อน ต้มนานไปนิดนึงเปื่อยเลยวะ โอ้ยฮ้อนครับ ฮ้อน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  เป่าก่อนนะ ให้มันเย็นก่อน มันฮ้อนแห้ง ชิมมั้ง ชิมได้หรอวะ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินกับแม่เพ็ญนะจ้าพี่น้องป้องป่าย มากินกับแม่เพ็ญแซ่บๆ พี่เบสกินป่ะพี่เบส อืม มา อืมก็ฮ้อนนะ มามามา กินจ้า กินกับแม่เพ็ญพากิน ต้มก๋วยจั๊บยวน ก๋วยจั๊บยวนเส้นน้อยเส้นเล็ก อืม ฮะ อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เอา ได้กินหรือเปล่าบัด ชิ้นจ้าลูกชิ้นเนื้อ ชิ้นเนื้อการ หมูหมูเด้ง หมูเด้งเบิ้ง กินกับผักเสริม ผักเสริมหรือว่าผักสาระแหน่ เว้นไม่ใส่กางเกง เว้นไม่ใส่กางเกง พี่เบสเป็นตากล้องให้ พี่เบสเป็นตากล้อง กินทุกแผลทุกข้างมองหัวโดนหน่อย โดนสั้น พี่เบสเป็นตากล้องให้ พี่เบสกิน ทำดีๆใส่กางเกงเลย ทำดีๆทำดีๆหน่อยกางเกงอ่ะ จัดดีๆหน่อย
เกือบไปไม่ทัน
กางเกงดีๆหน่อยลูก เอา
ฮะ
แซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บมาเด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อน อากาศก็ฮ้อน
อร่อย
เดี๋ยวกินต่อ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก็ได้พี่น้องฝากกดติดตามช่องแม่เพ็ญพากินด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้า